ยอดเลย นะครับ ซิมก้อยอันนี้ลำซีสองครับเนี่ย นี่เดือดเดียวสวยๆด้วย ครับ นี่ที่เป็นกำลังปาดใหม่ๆเลยครับผม
อันนี้เครื่องอูเครื่องอู
เครื่องอูป่ะครับ
นี่เครื่องลาบครับ
ครับ สดดีมากเลยครับผม
แม่นครับเอาตะคืนมาหั่นครับ
สุดยอดครับ
เนื้อเพิ่งมาใหม่ๆ
แซ่บแล้วครับจังสิ บรรยากาศร้าน ลำซีสอง ครับแล้วก็มี อาหารตามสั่งเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผมครบจบในที่เดียวเลย ลองกะเพราหมูกรอบไปน้ำพร้อมครับ ช่องครูอิใจดี มากินข้าวน้ำกันอีกสักคลิปครับผมก่อนกลับ กับร้านลำชีหนึ่งอันไหนสีเด็ดครับผมรอเบิ้งครับผมซิมเบิ้งก้อยเพิ่นต้องเป็นแซ่บไปดีครับ ว้าว มีหอมใหญ่ด้วยแซ่บครับผม น้ำตาลชูรสแล้วก็นะครับน่าจะเป็น ซีอิ๊วขาว ซอสหอย โอ้ที่เด็ดตัวนี้พริกเผาใส่ด้วยครับ ถูกใส่พริกเผาให้แซ่บครับผม ไฟลุกแล้ว เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับผมรอชิมเลยฝีมือแน่นอนครับแบบนี้ ไฟแรงๆด้วย ปิดท้ายใบกะเพราครับ โอ้ย กะเพรามันแต่หอมมากเลยครับ นะครับโอ้ย ยิงข้าวเจ้ากับก้อยครับมื้อนี้ เป็นยังไงครับผม ลำซีสอง ขมดำ ขมพอดีครับผมหวานนัวๆ เค็ม โอ้ จำแตงด้วยช่วงนะครับประเทศนี้โอ้ยพริกน้ำปลาไหม อย่างเบา ไข่ดาวแบบพอดีเลยครับผมไข่ดาวแบบเยิ้มๆ จอให้เบิ้งครับ พอได้ฝีมือ นี่ มักลาดเขาเลยครับผมลาดบนข้าวไปเลย สะใจ ชิมเมื่อกี้แค่แบบ เลียซอนนั่นคือก็แซ่บแล้วครับผม แซ่บมาก พริกน้ำปลาโรยๆลงไปครับ เจาะไข่ดาวกัน ฝีมือ ผัดกะเพราครับผม นะครับมาลอง ก้อยครับผมเจ้าเบิ้ง สั่นๆสักหน่อย เอาอัน แต่แบบเขาหอมแรงมากเลย สุดยอดเลยครับ โคตรวาวอย่างวาว ใบกะเพรานี่หอมแบบ กินกับกล้วยยังหอมใบกะเพราเลยเพราะ เขามันโดนซอสกะเพรายังไง สุดยอดครับผม ชิมตำบักแตง กำลังสับเนื้อโป๊กโป๊กโป๊ก อืม ปลาแดกดี แซ่บครับ กินเข้าไปแล้วสดใสเลย นี่ ต้องกินแบบนี้ ผมอำลำ จิ้มก้อยแบบบ่ใส่เลือดของคู่ไปนะครับผม สับได้ละเอียดมากเลย แบบไม่เลือด ไม่ขมมากด้วย ก็ดี ครับ จากว่าอันนี้มันขมแห้ง แต่อันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวแบบร้อนๆสุดยอด แต่เรื่องผมก็นะครับกะเพราหอม สุดยอดมากเลยครับ คลิปนี้ก็จบคลิปการท่องเที่ยวไว้แค่นี้ครับผมกลับบ้านแล้วครับแบตเบิดแล้ว พลังหมดแล้ว ก็ไปชาร์จแบตที่บ้าน เดือนหน้าแล้วเบิ่งจะไปเที่ยวทางไหนครับ รอติดตามรับชมครับผม ขอเชื่อว่ายังไม่มีสภาพที่ดีความสุขเหมือนเดิมครับสุดยอดเลย ผมเลยต้องขอบคุณกู้ครับผม เพื่อนเที่ยว จากร้านนี้ไงนะแต่ละครั้งเยอะแยะเลย ถ้าไปถึงตลาดมัก เมาเลย เห็นร้านถูกใจเขาไปเลยครับผมเขาร้านเขาร้านนี้เขาร้านนี้ร้านนี้อย่างเดียว เขาร้านเดียว วันเดียว กูอีกแค่ดี ยูทูบ จากทุกอย่างนะครับผมแต่ว่า สงสัยจะแบตเบิร์ดนะครับวนมาเลยแบบ ต้องไปพักผ่อนฝืนเงาๆกัน อืมแซ่บมากชอบหมูกรอบ แต่ละก้อยนะครับผม สุดยอดเลยครับผม ไม่ผิดหวังครับ แต่บรรยากาศธรรมดาผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า พวกอาหารแบบนี้ ไม่ไหวครับ กินง่ายๆย่อยง่ายๆ เดินทางเร็วๆ สุดยอด เชียงป่าก็แซ่บ แต่เมื่อคืนขอบคุณน้องๆ ในสารคามครับ ไม่กลุ่มหนารัก จะเมาจำแบบ เป็นภาพตัด จะจำได้ทุกคนนะครับผม เอาไปร้านนั้นร้านนี้มาพี่ร้านนี้โอเคโอเคสุดยอดเลย หาไปได้ก็ขอบคุณ เดี๋ยวเอาใสๆก่อน หน้ามืด เนี่ยสวย บ๊ายบายครับ